ก่อนตา
ดูครับ
กินข้าวก่อน
บ่ยาก
มาดูครับ ตาชาญ เสียเอาใส่กระสอบกับบ่แล้วบานนี้ก็ เดี๋ยวมาใส่ถุงอันนี้กดกระยานถุงมันขาดอ่ะ ลองดูครับผม
เรียกก็ผ้าใบเหรอ
มาเบิ่งได้พี่น้องเราเสียจังไหนคือ
หยิบตกลงมา
โอ้ยเราเป็นพอแล้ว
ฮะแน่นอนแน่นอน
ต้องมีวิธีเหรอวะ
ตรงนี้วิธี
วิธีของใครของมันเหรอวะ
มาดูกันว่าเมื่อขึ้นไปบนถ้ำแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้จริงไหม
ได้
อ่าห้ามทิมกลางทางเด้อ
แน่นอน
ได้ไม้สักทอง
อ่า มัดมองหัน แล้วอันนี้เอาไว้ให้ยังไง
สาธุสาธุด้วยกันนะคะตา
อันนี้เอาไว้ให้ยัง
ตาจะพา
เราไปหาถุงมาใส่
ลูกหลานนี่แหละขึ้นไปทำบุญ
ที่แรกๆ
ไป ถวาย โต๊ะหมู่บูชาเนาะยอดยอด ยอดบุญ
ครับครับ
ยอดบุญ
ขึ้น
ตั้งจะซื้อยักษ์ละ
ขึ้น ขึ้นวันนี้ขึ้น
นะนะน้าฝนน้าฝนก็ขึ้นด้วยบ่
ขึ้นวันนี้
มันอยู่มันได้ถึงเขา
อ่ะนี่
อ่ามากินข้าว
เออ
กินข้าวกินข้าว
ทอดไข่จ้าอาหารง่าย
เออ
เติมพลังก่อนเด้อ
เอ อ
ๆจ้าบ่ตำดอกแก้วกลับเอา กัด
เสือกเสือกเสือกมาฮะนะ
เอาเพิ่มมาขายมาคิดดิบ
พี่เสา
ไปลำไผ่
ดูนะครับผม
โอ
ได้ห้ลายเจอเลย
ได้หลายนะ
ก็บอกเราแต่หมู่บ้าน
จากบาท
บ่ข่อยบ่เห็น
มันไม่
เรา
ไปแล้วครับพี่น้อง
จากบาท
มาสองถุง
เจ้าบาท
อันอันอันนี้ยัง
ห้าบาท
อ้าวขอซื้อ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
พ่อซื้อ
โอ้ยังไม่เสร็จนะครับผม
ข่อยว่าสิซื้ออยู่ข่อยก็มาคิดมันนั้น
มาดูกันว่าตาชาญจะ มัดยังไงครับผมโต๊ะโต๊ะมูสองอันนี้
เอายังนั่งหลังตาซ่านอยู่บ่เดี๋ยวนี้
น้ำน้ำน้ำ
มากินข้าวพี่
แกไปเอาอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการออกหวยรางวัลที่สาม
เพราะว่าเมื่อนั้นป้าแตนป้าแตนก็กินแบบน้ำฝนนี่แหละ อันกัดกัดอันนั้นแล้วก็กัดพริกเลยเพราะว่ามันป้าอ่าป้าแตนบอกว่า
ตัดจวดเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วครับผม
กัดแบบนี้สะใจดีย่าชิ ย่าก็เอามาเฮียนแล้วบัดนี้
มาแล้วครับผมเอาโห
โอ้ไม่ได้เอาอัน เกิบอันนั้นเนาะเราก็ไปเอาเกิบบูทเนาะ
นี่นี่พาแพ้มาแล้ว
เมียก็ได้เกือบแตะนี่แหละมันเหมือนเขาก็ทอดเกือบตีนเปิ้มยาง
เอา
ไม่ใช่ละอัน
เสื้อผ้าใบ
เบิ่ง
นี่นะ
เอาบอกใส่ตัวที่ใส่เอาบอกคือผ้าใบ
มาเบิง มาเบิงพญาสั้นเป็นยังไงนี่
เกือบผ้าใบก็ต้องเอาตีนมันอันนั้นได้
ยังไม่มีใคร
มันไปเชื่อเรา
ยังไม่มีใครคิดออก
ยังไม่ใครคิดออกว่าตาชาญจะทำยังไง นี่โดยประสบการณ์ในการขึ้นเขานะครับผม โชคโชนอายุเท่าไหร่เนี่ยหกสิบ หกสิบกว่าแล้วเบิ้งแล้วเสียจังไหนเนาะ
โอ้
ฮะสิบหกปี
สิบหกปี
สิบหก
อ่า
สิบหกปี
โอ้โหนี่เทคนิคนะครับผมหามมัดแห้ง อ่อนซ่อนความคืดดิ
มันคือกัน
เออพวนอ่ะ
อืม
เอาแล้ว
เจ้าจะไปขายยังเขา
เออ
ไปขายของ
ไปขายของ
ข่อยสิเป็นข่อยสิเป็นเจ๊ก
ข่อยมาแต่เมืองบกเมืองว่างเพิ่นเด้อข่อยมาแต่
ข่อยมาแต่เมืองกงเมืองว่าง
เออ เออ
มาแต่เมืองบกเมืองว่างเพิ่นเด้อ
โอ้แต่มาอ่อนซ่อนความคิดวันนี้เนาะ ครับตอนนี้ อันนี้ให้น้ำนี่เนาะ
แล้วพอเมื่อย
เราเทสยังไง
ตกอุ้ม
จะมัดมัดไม่ได้ครับผมว่ามันขาด
เมื่อย
ก็ต้องได้
ตา
เจ้ากันจะได้จอหัว
ตาเจ้าจ้องเลยเจาะหูก่อน
บ่จอ
เจาะหู
กินหลาย
บ่จอเสียดาย อย่า อย่าไปแสดงความคิดเห็นให้เราแล้วสิจออีดีเด้อเด้อจอ
ผมก็อีนี่แหละ ก็เป็นเรื่อง ฝันใหญ่
ไม่ได้หลับ
เจาะหูก่อน
อุ้มอยู่แหละอุ้มไปนะอุ้มนะ
บ่จอ เออ เอา
เราก็ชอบไอ้
โอ้บ่เจาะสิได้ถุงตาว่า
คนผู้นี้เนี่ยห้ามแนะนำเด็ดขาดครับผมอันแนะนำเนี่ยมากไหม
อืม
เออใช่
ในความคิดเรา
อืม
นี่
ความคิดไขมัน
นาง สุพอจะไม่นาง
โอ้มัดมัด
แล้ว
เป็นเยอะๆเห่าขึ้นรถขึ้นรถคันนี้แหละบอคนงานกับเพื่อนคนหน้าเขาเมา
ดากไว้แล้ว เออ เอาเบิ่งเอาครับ
คันเลย
คันแดง
เออ
อ๋อ
ว่าอีเมียว่าขึ้นมาขึ้นมาวันคันนี้ไปเที่ยว
ปึ๊บ สมัยตะกี้ใส่กระสอบด้วยเนาะ
เอามันกว้างเด้ทางหลังนะ มีเมาได้
กระสอบปุ๋ยให้ขึ้นเทออก
รถ
พอไปเหมา
ใส่หน่อไม้มา
ย่ายังเว้าอยู่เอารถ รถหน้าฝนมาอยู่ทางหลังบ่กว้างนะว่ารถมันกว้างมาทางหลัง
พยายามจะมองจนทุเรศขนาดนั้น
เมาก็เมามาทุเรศนั่นแหละ
เอาใส่ข้างเดียว
ใช้ครั้งนึงดิ
ค่อยเมามาทุเรศ
จะขึ้นทุเรศขับรถนะฮะ
บ่แม่น
อืม
จะเมาบ้านนี้รถเจ้าคอยไปยัง
เอาฟางมาให้เราจะน้อยหั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
เอามาส่งพามาไกล
มาคันถิ่นกินได้อยู่มาสตอมันขึ้นแห้งเท่าได
จะไปเบิ่งว่ารถสำนักงานขี่มัน
แห้ง
แห้งถ้ากินไปแล้วก็
เมา
อันซ่อนความคิด
กิน ออกมา
เออ
มา
กินไม่ได้มันขึ้นแห้ง
เบิ่งเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ
อันมาคิดธรรมชาติเฮาก็ค่อยละยึดซื้อนะมาคิดบ้านเฮา
อื ม
ตื่นอยู่
เพิ่นหัดจอกไว้
สองสามมื้อก็สร้างอีก
เพิ่นหัดจอกไว้
พอเห็นมันลงมาแล้วจ้ะ
แต่ว่า
เออ
อืม
หัดจอกไว้
กินมันก่อน แต่ก็ประกับอยู่เด้ดึงมาค่ะจะเก็บเอง
โอ้ขยะนี่ต้องเก็บไปเผาเลยนี่เด้อ
นะ
อันว่ามันไม่ใส่ได้อยู่ในขยะนี่อันนี้ถุง
ใส่ได้แม่เก็บไว้ว่าจะใส่หันใส่เอียงก่อนใส่เข้าไปกับปุ๋ยนะ
แต่ว่าต้องต้องไว้ใจยายสมควรอย่างหนึ่งถุงเศษเศษไอ้สมุนนี่เราเป็นคนเก็บนะครับ ยอมรับเราเลย
จะได้เนาะก็จะใส่ถุงเงินเข้าไปนะนะ
นะครับ
แมน เป็นมีเป็ดแต่ทิมก็เก็บไว้เนาะ
ส่วนมากกัน
เก็บเข้าปาก
ยายสมควรนี่จะ
เดี๋ยวจะ แจกเลยเนาะ
ยายสมควรนี่จะเก็บถุงไว้ใส่ข้าวปลายนะครับผม คอยนี่สิเก็บถุงไว้เก็บถุงไว้ใส่ข้าวกกครับผม
ก็ประหยัดไป
คนละหอนย่ำเกี่ยว
ก็ได้ไปถึง
ใส่ข้าวปลา
เขาสิใส่กระสอบ
คือ มันผัดจะจะเอาไว้มันผัดไม่เด้
แมน
อ่า
แมน
เอาละครับตอนนี้
มันบัดไม่ไหม้อยู่ค่ะ
สิขาดหรือบ่ขาดอ่า
มันบ่เปื้อนลายผัดจะได้
เราหัดจกไปแล้วครับ เอ้ย
นางปอกปากของโบ
อ่อนซ่อนความคิดเรา
แซ่บเลย
ปึ๊บเข้าไป นั่นหัดจอกอีกโอ้ย
แจ่ว
อย่าขาดเด้อ
อืมนักจำหนึ่งว่าขาด
ก็จะฮอดก็จะฮอดทำเนี่ยก็จะเจ็บท้องหัวกันเลยนะ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมเอายาแอนตาซินไปด้วยนะครับผมทิฟฟี่นะครับผม อ่า
นำอาจารย์โมเพ
บ่แพ้เป็นบ่
อาจารย์เราไปยังบอก
อืม
แล้วก็พอตัวมุ่นไปก็ตามธรรมดาเราก็ขึ้นไปนั่งนะ
อ่า ปึ๊บ
เอาไว้โน่น มันขึ้นแล้วว่านนี่นะ มันขึ้นแล้วว่าน
แต่ว่า ทุกมือนี่
ถวายถ้าเฮาถวายแล้วมื้อนั้นก็
ทุกมือนี่แปลกเด้
เอาถวายแล้ว
ไม่ได้ขึ้นไปก็ได้
ทุกมือนี่แปลก แปลกบางไหนบอกขึ้นทำมันคือหอดเร็วๆเด้เพราะว่ามันมันเปลี่ยนเนาะ
ก็อันนี้อันลุง พาขึ้นไปแล้วก็ได้จัดเพลือก็ได้เฮาถวายแล้ว
ทางมันดีกว่าเก่าเด้ โอ้โห เอาละครับตอนนี้
เสร็จแล้ว
นะครับผม
เสร็จแล้วนะครับ
อาจารย์จะโชว์นะครับตอนนี้ปุ๊บปั๊บ
เลยว่า
ปุ๊บโอ้โห
เออ โอ้
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาโอ้ย
ขาดแล้วกากินเขา
โอ้โห ไอ้ความ
ไม่มีหลุด
อ่อนซ้อนความขึ้นคนนี้เหรอ
น่า สบายบ่
ไม่มีหลุดใช่ไหมตา
สบายบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สบายนั่นแล้ว
แน่
ยอมมันไม่ทีเลยบ่เฮ้ย
นี่
นั่นสิแล้ว
ยอมมันไม่ทีเลยบ่
บอ
บอขึ้นไปอองพุ่นแล้ว
โอ้
อืมเลยที่ฟังแน่ๆเนาะ
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
คลิปนี้นะคะ
บ่ต้องอันนั้นทำบ่ต้องมาบ่ต้องปาดทิม
เออ
มากินข้าวสะก่อน
ปาทิมมันกัดเย็บแล้วเนาะ
บ่แล้วเอามันมันไปหันหามัน
ผม
อาขาดน้ำทาง
คนยังเล่าเนี่ยครับบริยอมเสียเหลี่ยมให้ผู้ใดครับผม
อย่ามาขาดน้ำทางย่ายว่าอย่ามาขาดน้ำทาง
บ่ขา
เบิ่งเล่าเบิ่งเล่า
โอ้เล่าอันนี้เราเอาเราเอาอันนั้นซื้อ
เอาขึ้นเอาขึ้นไว้ในรถก่อน โอ้ขันว่าเจ้าของเฮ็ดได้แต่ย่างอ้อมเพื่อนมาเนี่ย
นี่
น่า เอ้ย
สะเล่าถงปุ๋ยจ้าก็เลยสะเล่าเนาะ
เออครับครับครับ
โอ้
ว่าสดเด็ดมันอยู่ว่างเลยนะ เฮ้ยเขา
โอ้ยเสียก็
มันมันมันผิดพลาดตรงไหนครับผม
นี่มันพลาดมันพลาด
มันมันโอ้มันขาดโอ้ยมันขาด
เออมันหาตา
โอ้ย ถือว่า ถือว่าใช้ได้อยู่หลักการใช้ได้อยู่แต่ภาคปฏิบัตินี่ล้มเหลวนะครับผม
อันนี้ อันนี้ละ อันนี้ละย่าจะไม่ย่างก่อนนะย่าจะย่างน้ำหลัง
เอ อ
ระยะกำลัง
ย่าจะย่างน้ำหลัง
เอาเอาจังสีเป็นยังไงหาผามาห่อเอา
ตาชาดีใจตาชาดีใจเพราะท่านพ่อสิบนาทีสับ
เออ เอาพูดละคนกินข้าวบนยิ้มครับ
อิ่มแล้ว ตาชาดีใจพอถึงท่านถึงสิบ
เออ เอา
บ่
นาที
รอดูว่า
มันมันต้องมัดมันต้องมัดอันนี้โฮบเสดีสะก้อนนี่มัด
รอดูว่า
มันเป็น
มัด
ขึ้นถ้ำจะเป็นยังไงครับผมคอยตาเบิ้งเจ้าหอดขึ้น
คล้ายๆ มันบ่ทนได้ถุงอันนี้เนาะ บ่ทนไปได
เออ
ถ้ำเป็นยังไง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ถุงอันนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับผม
มัดโฮบเสดีนี่ เออเอาตัวนี้มัดโฮบเสดียว
ค่ะคลิปนี้ก็ขอ
มันมันห้า
จบคลิปลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
มันห้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ